เรือของทางอุบลครับ พวกรอบพวกหยังได้แล้วนะครับ ด้านใน ด้านในก็น่าน่าจะเคลียร์แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะอัดกาวครับเนี่ยครับ ความหนาของไม้เก่าและไม้ใหม่ที่เพิ่มครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ครับ มามาอู่ต่อเรือช่างอินทรีนะ บ่ได้มาหลายมื้อ คาเวียครับ ความเปลี่ยนแปลง ในอู่ เอ่อโครงเหล็ก ซีรีส์เพิ่น อ๋อมี การขยับเล็กน้อยด้วยนี่นะครับ สั่งเพิ่นเมื่อแล้วครับ ผมมาแรงโพดนะครับยังเหลือ สั่งโบนะครับ แต่เราเบิ่งด้วยสายตาก็ได้นะครับเดี๋ยวจังมื้ออื่นจังมาถามช่างเพิ่นนะครับ เรือของทางอุบลครับ อ่า คว่ำแล้วนะครับคว่ำหรือกวบเรือแล้วนะครับ แสดงว่า พวกรอบพวกหยังได้แล้วนะครับ ด้านใน ด้านในก็น่าน่าจะเคลียร์แล้วนะครับปึ๊บพอเขามาเบิ่ง อ้อ เปิดแมสก่อน หายใจยากนะครับ อ่านี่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  เดี๋ยวนะค่อยๆไปเนาะ โอเค ก็เคลียร์แล้วครับนี่พวกนี้นะครับ กาวกาวแต่เก่านะกะเพิ่นกะขุดออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ปั้นนะใช้คำว่า ปั้นหรือว่าจัดจัดรูปนะครับเนี่ยนะจัดรูปนะ ทั้งส่วนโคนและส่วนท้าย อันนี้ด้านด้านท้ายนะครับ เฮือ อาจจะเฮือสามสิบครับลำนี้ เพราะว่า คำหยาดในสี่สิบนะครับลำนี้ต้องประมาณสามสิบ น่าจะแม่นครับน่าจะ แม่นบ่ <laughs> เรื่องหนาเพิ่นยาวกว่าอีกเออหรือสี่สิบวะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเทียบความยาวกันก็ได้ครับแต่ลำนี้นี่สี่สิบครับ อันนี้น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบห้าครับประมาณนี้นะครับ ท้าย ได้แล้วครับ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ คือพลิกขึ้นมาแล้วก็ อ่า อาจจะเช็คเบิ่งไม้ด้านนอกครับ ตัวไหนใช้ได้นะครับ กาวตัวนี้ก็ น่าจะพึ่ง อุบลอาจจะพึ่ง อาจจะแข็งตัวลายมือแล้วครับ นะครับ นี่ก็คัดแล้วครับนี่ ขัดแล้วนะครับ เก็บ ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แต่ก็น่าจะเอาออกไปหลายอยู่นะครับ กบออกไซออกเอาไปหลายอยู่ อึ๊บ เออ เนี่ย ต่อไปก็น่าจะอัดกาวครับ เนี่ยครับ เก็บแผลใหญ่ก่อน แล้วก็จะมาเก็บแผลน้อยๆนะครับ แผลน้อยๆแบบนี้นะ โอ้ อันนี้แผลน้อยหรือแผลใหญ่เนี่ย <laughs> อ่า นี่นะครับ นี่ครับ ไม้เนี่ย ส่วนของไม้เก่ากับไม้ใหม่นะครับ เป็นความหนาเลยดินะครับ ไม้เก่าตัวนี้ ความหนาของไม้เก่าและไม้ใหม่ที่เพิ่มเข้าไปครับ น่าจะต้องได้ กบออกไซออกอีกหลายเลยนะครับ เพราะว่าข้างในนี่เท่ากันแล้วนะครับ ส่วนเนี้ยเอาออกเป็นอยู่ น่าจะประมาณเป็นเซนน่ะ นะครับ น่าจะกบออกอีกหลายอยู่นะครับ อ่า ไม้เก่ากับไม้ใหม่เนาะ อืม อืม นี่กระทองเหือครับ น่า น่าจะได้กบได้ใสออกอีกอยู่ครับตอนนี้นะครับ อ่า เนี่ย เพราะว่าต้องเป็น รูป อ่า ต้องเป็นรูปงามๆเนาะ เนี่ยต้องตัดลงมาเนี่ยนะครับ รอชมครับ รอชม ส่วนเหือ เหือที่ขุดบึงเพิ่น เอามาจากจังหวัดเลยครับ อืม พอคุยกันตอนนั้นว่าขุดบึงเพิ่นไปเฮ็ดอยู่เลยนะครับ แต่ว่าลำที่ไปเฮ็ดน่ะแล้วแล้ว อันนี้ลำเอามา น่าจะแก่มาจากพุ่นละ แล้วมาเฮ็ดอยู่ อยู่อู่นะครับ อืม เพิ่มรอบครับ มีการเพิ่มรอบลำนี้นะนะครับ อืม อืม แล้วตัวนี้น่าจะเป็น เพิ่มความยาวครับ มีการเสียบเพิ่มนะครับ รอยต่อนะครับ ต่อตรงนี้ประมาณสักเมตรหนึ่งครับ ต่อส่วนโคนครับ อืม ที่เบิ่งคือกรีดทั้งลำนะครับ กรีดทั้งลำแล้วก็จัดรูปใหม่ <coughs> อืม อ่า โอเค ที่ดูๆก็น่าจะ เฮ็ดในช่วงกลางเนี่ย บ่มั่นใจว่าบีบเข้าหรือดันออก แต่อันนี้น่า น่าจะดันออกครับ อาจจะดันออกให้กว้างออกหน่อยหนึ่งนะครับ เรือ เอ่อ ท่องเที่ยว น่าจะเป็นลำเก่าที่เราเบิ่งนั่นแหละครับ ก็ดำเนินการเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรือเหล็กนะนะครับ เรือโลหะเนาะ ส่วนมามุมนี้ อึ๊บ น่าจะเป็นเรือของสุรินทร์ครับ อ่า ใช่ๆๆ ผมจำตรงกลางได้ ยัง ที่เห็นนี่มีเพิ่มรอบนะครับ เพิ่มรอบขึ้นมานะครับ อ๋อ เพิ่มหลายอยู่นะ เพิ่ม น่าจะสุดลำครับ โอ้เนี่ย ย่างลงไปลงมาเนี่ยครับ สักประมาณข้อที่ ข้อที่สามครับเพิ่มรอบ ฮะ <laughs> คิดว่าน่าจะเพิ่มจนสุดเลยล่ะ เอามาสรุป ความเคลื่อนไหวเนาะ อ่าหลังจากบ่ได้มาหลายมื้อนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยแปดแปดครับยังอยู่ที่เดิมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี <laughs> ยังยังยังบ่ได้ขยับนะครับ แต่เห็นว่ามีจะ จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะครับ อืม ก็สรุปเนาะเรือ ของ สุรินทร์นะครับเรือสิบสองเนี่ย เพิ่มรอบครับ เพิ่มรอบอีก สองฝั่งเลยนะครับ น่าจะ น่าจะได้รออีกสักก่อนครับ เรือของเลยนะครับจังหวัดเลย ที่เขามามือประมาณสักสามมือก่อน ได้เพิ่มรอบครับมีเพิ่มรอบแต่ก็มีเพิ่ม ความยาวส่วน เอิ้นว่าหยังก่อนถึงโคนนะครับตรงหัวน่ะประมาณเมตรหนึ่ง เรือท่องเที่ยวยังบ่แล้วนะครับเรือของอุบล อาจจะสามสิบฝีพายครับสามสิบถึงสามสิบห้าลำเนี่ยครับ ความแล้วครับความแล้วน่าน่าจะเป็นงานใส่งานกบ ทางนอกตอนนี้แล้วก็เก็บเก็บแผลที่หนักๆเนาะ อ่า อ่า นี่ครับ อ่ะอันนี้คือความเคลื่อนไหวเนาะ ก็ ช่วงนี้เวียกหลายครับบ่ค่อยได้แวะเข้ามา เอาแนวใดก็ติดตาม เบิ่งครับขอบคุณที่ยังติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวแนวใดก็เจอกันมื้อต่อไปโอเคครับสวัสดีครับ